หวานเจี๊ยบกันเลยสิครับเมื่อวานนี้ครับ3คู่ที่วางไว้ให้หน้าช่องครับไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับยูเวนตุสและแอตเลติโกมาดริดครับก็กินกันไปทั้ง3คู่เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามตัวหน้าช่องทั้ง3คู่ด้วยนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับสำหรับคนที่เป็นครอบครัวเดียวของเราเมื่อวานนี้ครับอิ่มหนำสำราญกันไปคูณ2เลยตัวเน้นตัว 10K ครับตัวเน้นตัวการันตีครับและบอลช่วงการ VIP ครับช่วงการ3และช่วงการ4ครับอิ่มหนำสำราญรับทรัพย์กันไปจุกๆเลยนะครับบอกแล้วนะครับว่าอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยได้มากกว่าในโลกออนไลน์ได้มากกว่าในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเรารับประกันความสดชื่นให้ด้วยครับทำให้สดชื่นจริงไม่มีสมาชิกถึง 26,000 ท่านอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านใดครับที่ไม่มีแนวทางในการลงทุนครับกำลังตามหาแนวทางในการลงทุนที่แม่นยำอยู่อยากให้ลองเปิดใจกันเข้าดูนะครับครอบครัวนำเล่นฟุตบอลนะครับครอบครัวนำเล่นฟุตบอลของเราเนี่ยนำเล่นฟุตบอลตลอดทั้ง24ชั่วโมงครับแนวทางมีวางไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีบอลช่วงการบอลสดครับยิ่งเป็นสาย45นาทีแรกไม่ควรพลาดครับเปิดใจเข้าดูสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่มีทิศไม่มีทางในการลงทุนลงทุนแล้วไม่เห็นผลลงทุนแล้วไม่เห็นกำไรครับเปิดใจเข้าชมในครอบครัวเราก่อนครับเปิดใจเท่านั้นเลยนะครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าบอกอยู่สำหรับคนที่อยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวหรือว่าคนที่มาติดตามแนวทางเพิ่มเติมนะครับในวันนี้ครับอาจจะนะครับค่อนข้างเบาๆไปนะครับในเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลนะครับเพราะว่าก่อนจะถึง Boxing Day แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะขอหยิบยกมา3คู่แล้วกันนะครับที่น่าสนใจนะครับจะมีคู่ไหนบ้างไปเริ่มกันเลยครับสำหรับคู่แรกครับมองที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างของวูล์ฟแฮมป์ตันวันนี้จะเปิดบ้านทางด้านเชลซีนะครับคู่นี้แน่นอนครับในเรื่องของฟอร์มช่วงหลังเนี่ยก็สูสีคู่คี่กันครับเดินทางมาได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านนัดล่าสุดครับก็บุกไปพ่ายกับเวสต์แฮมมา3-0ทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับเกมลีกก็ทำได้ดีนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ 2-0 ครับคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มในเรื่องของภาษีทีมเลยเนี่ยผู้มาเยือนค่อนข้างดีกว่าครับแต่กำแพงที่พวกเขาเปิดมาเป็นต่อในวันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าคุณภาพทีมจะดูสูงกว่าก็จริงแต่เขามีสถิติในการเล่นเยือนไม่ดีและกำแพงที่เปิดมาในวันนี้กระแสไม่ค่อยดีเลยครับทางฝั่งของเจ้าบ้านครับจะดูดีตรงที่ว่านะครับมีการนะครับเล่นในรังที่ค่อนข้างดีครับ6เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการเก็บชัยมา3และก็เสมอไป3เกมเช่นเดียวกันครับคู่นี้ครับกระแสและทิศทางแนวนี้เขามองว่านะครับน่าจะออกเสมอแบ่งแต้มกันไปนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าให้เชียร์หน้าใดหน้าหนึ่งก็ยากนะครับเพราะมีโอกาสออกได้ทั้ง3มุมเลยดังนั้นคู่นี้ครับผมแนะนำว่าสกอร์รวมไม่น่าจะถึง3ตูเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับสภาพพร้อมใกล้เคียงกันฟอร์มใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับผมมองว่าเป็นลูกเกมที่อึดอัดอย่างแน่นอนครับมองที่สกอร์ต่ำเชลซีวูฟแฮมตันได้เลยครับไปต่อที่2ครับมองที่บิ๊กแมตช์ตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเฟเนร์บาเช่วันนี้จะเปิดบ้านพวกด้านกาลาตาซารายครับแน่นอนครับคู่นี้พร้อมตัดแต้มกันอย่างแน่นอนครับเพราะด้วยอันดับ ranking ที่ใกล้เคียงกันมากๆอันดับจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงครับและมีอยู่43แต้มเท่ากันลูกได้เสียเฟเนร์บาเช่ดีกว่าครับผลงานในตอนนี้ครับในเรื่องของการผลิตสกอร์เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเฟเนร์บาเช่ที่ค่อนข้างอยู่ในเส้นอยู่ในวามากกว่านะครับในช่วงหลังกาลาตาซารายเนี่ยค่อนข้างเบาๆไปนะครับแต่พอมองในเรื่องของแฮนดิแคปในวันนี้แล้วเนี่ยผมมองว่าเชียร์เฟเนร์บาเช่ยากจริงๆครับเพราะว่านะครับถึงแม้ว่าจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่ head to head ที่พบกันมาเนี่ยนะครับเป็นทางฝั่งของกาลาตาซารายที่เอาชนะได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนเลยในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับดังนั้นเกมนี้ครับ ผมเชื่อว่าด้วยนะครับความที่กาลาตาซารายแผ่วมาหลายนัดครับเกมนี้น่าจะเน้นเป็นพิเศษเพราะว่าพบกับทางด้านจ่าฝูงอย่างเฟเนร์บาเช่ครับพร้อมตัดแต้มครับไม่ต้องแบก rate ไม่ต้องแบกราคาครับเชียร์ทางฝั่งของบอลรองอย่างกาลาตาซารายตัวที่ 2 ได้เลยครับและตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับบอลทางฝั่งของอิสราเอลพรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างของมัคคาบี้เปตาครับจะเปิดบ้านพวกด้านมัคคาบี้เทลอาวีฟครับแน่นอนครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเละเทะไม่เป็นท่าอยู่แล้วครับตลอด 3 เกมหลังสุดแพ้มา 3 เกมติดๆวันนี้ต้องมาพบกับทางด้านงานหนักอย่างจ่าฝูงนะฮะมัคคาบี้เทลอาวีฟบอกเลยว่าผลงาน 8 เกมหลังสุดครับเก็บชัยชนะมาได้ 8 เกมด้วยแต่ผลงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักในเรื่องของการผลิตสกอร์และเสียประตูครับเพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยข้ามกำแพงสักเท่าไหร่นะครับทำได้แค่เพียงเก็บชัยชนะมาเท่านั้นครับดังนั้นคู่นี้ผมมองว่าในเรื่องของ head to head เนี่ยถ้าไปเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยากจริงๆครับมองแล้วมัคคาบี้เทลอาวีฟก็ค่อนข้างดูเหนือกว่าฟอร์มในช่วงหลังชัดเจนมากกว่าบวกกับสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ดีกว่าครับไปเชียร์ทางฝั่งของผู้มาเยือนดีกว่าครับทางฝั่งของมัคคาบี้เทลอาวีฟแต่ไป rate ที่เบาที่สุดอย่างน้อยก็ปลอดภัยไว้ก่อน 1 ช่วงตัวมัคคาบี้เทลอาวีฟไปได้ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้ครับตัวแรกมองไปทางฝั่งของสกอร์ต่ำวูล์ฟแฮมป์ตันแล้วก็เชลซีครับตัวที่ 2 มองไปที่กาลาตาซารายครับและตัวที่ 3 ในค่ำคืนนี้ครับมองไปที่มัคคาบี้เทลอาวีฟ1ช่วงตัวได้เลยครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมมาติดตามกันได้ในครอบครัวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ